เจ เค เอ็น เข้าไปซื้อกิจการ Miss Universe แปดร้อย ล้านบาท แต่ทว่าภาระหนี้สินจากการลงทุนขนาดใหญ่กลายเป็นวิกฤตฟองสบู่ของตัวเองท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าแอนจักรพงษ์แอบขายหุ้น Miss Universe ออกให้กับนักธุรกิจชาวเม็กซิโก เพื่อเสริมสภาพคล่อง ผู้ซื้อคือนายราอูโรชาคันตู ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Legacy Holding Group คนนี้ไม่ธรรมดาเลย เป็นเจ้าของโรงแรมและคาสิโน ชื่อคาสิโนโรยัลในเมืองมอนเทเรย์ประเทศเม็กซิโก ย้อนกลับมาที่บอสณวัฒน์ทำไมถึงได้มาอยู่ในจักรวาลของ Miss Universe กระทั่งมากระทบกระทั่งกับนายราอูในครั้งนี้ ก็ต้องบอกว่านวัฒน์ผู้จัดการประกวดเวทีสาวงามมิสแกรนด์เข้ามาเพราะต้องการช่วยเหลือแอนจักรพงษ์ในการแก้ปัญหาขาดสภาพคล่อง เจ เค เอ็น ทั้งๆที่ในอดีตนั้นทั้งสองคนไม่กินเส้นไม่ถูกชะตาเคยด่ากันไปด่ากันมาหลายครั้ง อย่างไรก็ดีดราม่าที่เกิดขึ้นกับองค์กร Miss Universe ระหว่างณวัฒน์กับราอูทำให้ณวัฒน์ถอนตัวออกจากการเป็นผู้ถือหุ้น และผู้บริหารระดับสูงของ Miss Universe แล้วแอนจักรพงษ์ในช่วงเวลาความโกลาหลนี้เธอหายไปไหน จากข้อมูลที่ได้มาก็ต้องบอกให้ทราบว่าแอนจักรพงษ์หอบเงินกว่า หกพัน ล้านบาทไทย แปลงไปเป็นโทเก้นคริปโตหนีไปแล้วไปอยู่เม็กซิโกซุกปีกนายราอูแล้วเป็นที่เรียบร้อย Miss Universe กลายเป็นสีเทาไปหรือไม่ ที่แน่ๆแอนจักรพงษ์คงจะกลับมาเมืองไทยไม่ได้อีกนานแสนนาน เพราะว่าเธอคงต้องโดนหมายจับอายุความต้องมีไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีครับ